เออครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จีเจมอนะฮะร้านของพี่บอลนะร้านค่ะ
คเนศอินสวน
สวนค่ะเนี่ยอินสวนนะฮะที่ชั้นใต้ดิน
จีแปดสิบสี่
จีเป็นสีนี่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 สำหรับหลาย ๆ คนนะครับที่ถามมาของเรื่องพระพิฆเนศนะถ้าเกิดใครอามก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลแน่ชัดก็ต้องมาถามพี่บอลอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคนที่อยากจะบูชาแล้วก็อยากประสบความสำเร็จซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับพี่บอลแล้ว นี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับผมอ่า
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ขอบคุณมากๆจริงๆเราคุยกันจากจากพระพิฆเนศเนี่ยเนาะรู้จักกันเพราะว่าน้องอาร์มทักมาก่อนเนาะตอนนั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆอาร์มก็บูชามาอยู่แล้วแต่อาร์มก็แบบว่ายังปฏิบัติไม่ค่อยเป็นเพราะว่าก็ยังไม่มีใครแบบมาแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาหาพี่บอลเพราะรู้สึกว่าพี่บอลทางนี้เลยใช่ไหมเออ
อ๋อ <laughs> โดยตรงเลยครับผม
แล้วก็อยากจะให้แบบรู้สึกว่าการงานมันแบบรุ่งเรืองขึ้นแล้วก็มา
ใช่แน่นอนครับผมเพราะว่าบางอย่างที่บอกเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮงด้วยนะครับผมแล้วก็บางทีงานมีอุปสรรคมีอะไรขอพรท่านได้นะครับ
เออแต่จริงๆ ใช่ อืม แต่จริงๆแล้วพี่บอลคือมีหลายๆคนน้องๆหลายคนก็ถามมาว่าจริงๆต้องเป็นอาชีพอะไรอะครับที่จะบูชา
ครับ ได้ จริงๆทุกอาชีพไม่ต้องมาเน้นเลยครับฝากเลยว่าแม้กระทั่งนักศึกษานะครับผมขอให้เพียงเรามีใจศรัทธาท่านนะครับท่านช่วยทุกเรื่องเพราะเออจริงๆเทพเนี่ยเขาเป็นเทพที่ขอได้ทุกเรื่องครับผมบางคนชอบคิดว่าต้องเป็นนักแสดงต้องเป็นนู่นเป็นนี่มาพระพิฆเนศไม่ใช่เลยครับผมคนธรรมดาทุกอาชีพที่ทุกวันนี้แม่บ้านเจมอนะครับผมก็ขอพรเขาก็ได้โชคได้ลาภกันนะครับผม
อืม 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 อืมใช่อย่างตัวอามเองเนี่ยที่มาถึงทุกวันเนี้ยก็ส่วนหนึ่งมาจากท่านเลยเพราะเพราะอามจำครั้งแรกที่อามไปไหว้แล้วอามขอ
จริงๆอ๋อครับ
แล้วแล้วครั้งที่อามขออามได้เรารู้สึกว่าเออท่านใจดีเราก็รู้สึกว่าเออพอมีท่านแล้วทำให้แบบการงานมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็เลยแบบจะมาแบบ
อืม ครับผม และ ใช่ ใช่
อุชาท่านด้วย
เดินไปเดินมาแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก
ใช่เดินมาแล้วรู้สึกว่าชอบองค์นึงจริงๆน้องๆหลายคนที่ดูในเน็ตอ่ะแล้วแบบชอบองค์นู้นองค์นี้อยากให้มาดูจริงๆอะครับแล้วความรู้สึกน้องจะเปลี่ยนแล้วน้อง
ถูกใจองค์นี้ จริงครับ
สวยมาก
เออเราแบบว่าอย่างพี่เนี่ยพี่ถูกชะตากับองค์นี้มากสวยมากอ่ะต้องมาจองไหวอ่ะเออสวยสวยสวยมาก
นี่ครับผม องค์นี้ประธานทรัพย์นะครับผมชื่อว่าเป็นปางประธานทรัพย์ถือลูกแก้วสารพัดนึกได้ทุกเรื่องเลยครับเรื่องเงินเรื่องทองโดยตรงเน้นเรื่องเงินเรื่องทองเลยครับผม
ใช่ อืม อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดคนแบบว่าอยากจะมาที่เนี่ยครับพี่บอลมาอย่างเงี้ยจะสามารถถ้าเกิดไม่เจอพี่บอลอย่างเงี้ยคุยกับใครได้ไหมอ่ะ
สามารถคุยกับเอ่อเอ่อทีมงานที่ร้านนะครับผมจะมีประสบการณ์ทั้งหมดเลยแล้วก็บอกเรื่องคือถ้ามีปัญหามีอะไรขอให้บอกเหตุผลนะครับผมอยากได้อะไรขอให้บอกนะครับเราก็จะแนะนำให้ปฏิเอ่อแนะนำวิธีการบูชาอะไรให้แม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องมาเช่านะครับผมมาขอพรก่อนถ้าสำเร็จค่อยมารับท่านไปครับ
อืม อืมโอเคแล้วที่สำคัญก็สามารถมาถ้าสมมติว่าน้องๆหลายคนยังแบบว่าไม่มีปัจจัยพอก็สามารถมาขอพร
ถูกต้องครับ มาขอพรได้ครับผมยินดีให้มาเลยครับผมที่เจ
อืม
เจ มอนี้นะครับผมจี
ใช่
แปดสิบสี่
มาขอพรครับแล้วน้องก็จะสักพักน้องก็จะรุ่งเรืองแล้วน้องก็จะมีเงินที่มาบูชาท่านได้จริงๆ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืมถ้าเกิดเราแบบตั้งใจจริงอะครับเราจะได้
ขอให้แบบมีความหวังก่อนว่าแบบทุกคนทำได้ครับ
อืม เออรู้สึกแบบตอนนี้รู้สึกสั่นๆ
นะครับ
<laughs> โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวยังไงมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมานี้แล้วก็พี่บอลถ้าเกิดเขาจะติดต่อทางไหนได้บ้าง
ก็มีทาง Facebook Instagram นะครับผม
อืม เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวอามทิ้งตรงชื่อคลิปเป็นของพี่บอลแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ถามพี่บอลโดยตรงได้เลย
ได้ครับ โอเคนะครับผม
ค่ะเป็นไงไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับบ๊ายบายครับ